กอเอ๋ยกอไก่
กอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
กอไก่
เออ ขอ ขอเอ๋ยขอ เออ อะไรวะ ขอไข่ในเล้า เออ ขอในไข่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ขอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ฮะ ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอช้างวิ่งหนี เออ ซอโซ่ล่ามที ฌอกระเชอคู่กัน ญอหญิงโสภา ทอชฎาสวมพันธ์ ฐอฐานเข้ามาลอง ฐอฐานเข้ามาลอง เออ ภอนางมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง เออ ได้แมงคำว่าย่อง ดอเด็กตั้งนิมนต์ เออ ตอเต่าลังตุง ถอถุงแบกหน เออ ถอถุงแบกหนก่อน ถอถุงแบกหน เออ ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม เออ ถอถุงแบกหน แบกหน ทอทหารอดทน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูฝักใฝ่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน ฟอฟานวางตั้ง พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟันสะอาดจังแล้วอะไร ฟอฟันสะอาดจังแล้วอะไรวะ ฟอฟันสะอาดจัง ผอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว ลอลิงไต่ราว สอเสือดาวคะนอง เออ สอเสือดาวคะนองแล้วอะไร หอหีบใส่ผ้า จอจุฬาภาพยอง ฮะ จอจุฬาภาพยอง ออ่างเนืองนอง ออ่างเนืองนอง ออ่างเนืองนอง
เนืองนอง
ออ่างเนืองนอง
เนืองนอง
ได้ยินแม่งคำว่าเนืองเนี่ย ฮอลูกฮูกตาโต
ตาโต
เออ